ข่าวดีสำหรับสาวก Honda CR-V เพราะว่าหลังจากที่มีภาพทดสอบวิ่งในต่างประเทศมานานเหมือนกัน คราวนี้ถึงคราวคนไทยแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้มีภาพหลุดทดสอบวิ่งของเจ้าตัว Honda CR-V Generation ที่ หก หรือว่าเวอร์ชันล่าสุดเลยด้วยครับ คันนี้จะเป็นเวอร์ชันขายไทย จะมาทดสอบวิ่งก่อนที่จะเปิดตัวจริง ในรูปเราจะเห็นว่าตัวรถนั้นถูกลายพรางมาทั้งคันด้วย แทบไม่เห็นอะไรมากเลยครับ ทะเบียนรถจะเป็น ที ซี กรุงเทพมหานคร เอาไว้ทดสอบวิ่งในส่วนของบ้านเราเอง แต่เราก็ยังได้เห็นไฟหน้าแบบใหม่ รวมถึงกระจังหน้าที่มีแบบใหม่ทั้งหมดด้วย ลายพรางแบบนี้ก็ทำให้ลายตาเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามองไกลๆเนี่ย ในส่วนของไฟท้ายก็ยังเป็นแนวตั้งทรง L shape แล้วก็ยังมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาเช่นเดิมครับ และด้านล่างก็จะเห็นว่าเป็นท่อไอเสียคู่ที่เป็นโครเมียมทรงเหลี่ยม อย่างน้อยตอนนี้ก็มีทดสอบวิ่งมาให้เราได้เห็นแล้วนะครับ อีกไม่นานเท่าไหร่ทุกคนก็น่าจะได้เห็นการเปิดตัวขายจริงในบ้านเราแล้วครับ แต่เห็นรถทดสอบวิ่งก็อาจจะยังไม่เห็นภาพคันจริงเนาะ วันนี้ผมก็มีภาพหลุดคันจริงมาให้ทุกคนได้ดูด้วย นี่เลยครับ เป็นภาพหลุดคันจริงด้านหน้าของ CRV Generation ที่ หก กระจังหน้าขนาดใหญ่มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยครับ อันนี้ก็มีความโดดเด่นมากกว่าตัวปัจจุบันเยอะเลย ไฟหน้าเรียวแล้วก็ยาวขึ้นมากๆ ในส่วนของด้านท้ายจะเห็นได้ชัดในหลายจุด การออกแบบดูเรียบๆ ไฟจะคล้ายเดิม แต่พิเศษข้างในนะครับ จะมีไฟที่เป็นรูปตัวสีคว่ำด้วย ตรงนี้สวยงามมากๆครับ เหมือนกับไฟหน้าใหม่ของตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เวอร์ชันต่างประเทศ หรือว่าใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เป็นตัว C แบบนี้เช่นกันครับ ผมมองว่าจุดนี้ทำให้รถโดดเด่นมากๆ ในส่วนของด้านล่างก็เหมือนกับภาพที่หลุดวิ่งเนาะ จะเป็นชุดแต่งที่ดูเรียบๆ มาพร้อมกับท่อคู่ที่เป็นโครเมียมด้วย เป็นไงบ้างครับสำหรับ Honda CR-V Generation ใหม่ล่าสุด เพื่อนๆชอบหรือเปล่าครับ ถ้าใครเล็งไว้ก็รออีกนิดนะครับ ผมมองว่าอาจจะไม่กี่เดือนหรือว่าจะเป็นแค่ปลายปีนี้ก็ได้ อาจจะมีการเปิดตัวจริงแล้วก็ได้ ถ้ามีข่าวสารใหม่เกี่ยวกับ Honda CR-V ผมจะไม่รีบอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ